บอกไปหลายมันก็หลายโลไปหาละ
ขอใจนำอาขอให้มันเป็นจริง
สี่
หนึ่งสี่กันไว้โอ้กัน
กันเด้อครับท่านผู้ชมอ่ะ เด้อ
แคปแคปเลยครับท่านผู้ชม
เจ็ดหกสามแล้วก็สองสี่แล้วก็หนึ่งสองโอ้หนึ่งสี่
เจ็ดหกสามสองสี่ หนึ่งสี่เด้อครับเด้อ
อ่าถ้าคือสิเล่นได้เน้นได้คือหกสามในลูกเด้อ
เล่นได้
อ่าสองสี่อ่ากันเอาไว้ให้ดี
ครับ
เครื่องเส้นไหว้
สาธุครับ
อ้าวที่นี่ผู้ขาเองพร้อมทั้งลูกเต่าเราหลานก็คือสิเข้าอกเข้าใจพอ อ่าที่นี่ก็ขอคืนล่างให้แก่ผู้ขา อ่าเพราะว่าจะเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางท่อนี้ก็ดี อ่าถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเองได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดี ขอโทษขออภัยอ่าขออโหสิให้แก่ผู้ขา อาสาธุ
สาธุ สาธุสาธุนะครับ
เจ็ดหกสามสองสี่
หนึ่ง
อาจารย์ยกเลขให้นะครับ
นะครับ อ่ะแคปไว้นะครับ
แคปไว้ครับผม
แคปเด้
แคปไว้ครับ
อนะครับแคปไว้เลยนะครับ
เจ็ดหกสามสองสี่แล้วก็หนึ่งสี่นะครับ
ผู้ใด
งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ
สามตัวเจ็ดหกสามสองตัวสองสี่แล้วก็หนึ่งสี่เนาะ หนึ่งสี่นี่ไปตรงกับไปตรงกับเลขของยาย ที่ไปเอาปราสาทเก่าครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับ มาสุดกันสองหมองแล้ว
ครับผม
หนึ่งสี่สี่หนึ่งเด้อ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ดหกสามครับผม
ในเวลานะครับ
แล้ว เต็มเต็ม
นะครับ
นะครับ ก็คือเก้า ศูนย์แล้วก็ หกศูนย์นะครับแต่งวดนี้นะครับให้มาแล้วนะครับเจ็ดหกสามแล้วก็สองสี่แล้วก็หนึ่งสี่นะครับ
อาจ
แล้วก็พิมพ์ตัวเลขกันนะครับ พิมพ์ตัวเลขกันนะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ <laughs> กำลังต่อกัน
จะมาสาธุที่แล้ว แต่ว่าแสงนี้มันแจกกันหลายนะ
ก็แล้วเขาโหลดอันนี้ โหลดอันนี้คลิปพอที่เราไลฟ์สด
เลขสามเลยเนาะนะครับคุณผู้ชม หนึ่งเก้าสองห้าบาท บอกไปหลายมันก็หลายตัวไปนานแล้ว
นะครับต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมาทันพอดีนะครับกับ เลขเด็ดนะครับ ปู่องค์ดำนะครับแสนสิริสวัสดีครับเรา <laughs> กำลังมาหอย สวัสดีเด้อสวัสดีทุกคน
เดี๋ยวเบิ่งอีหยังเด้อค่ะเด้อกำลังพาก
พี่สวัสดี บ่าวที่สวัสดีครับบ่าวที่สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี นะครับ ครับปู่องค์ดำ แม่นครับ ปู่องค์ดำแสนสิริ จันทรานาคราชนะครับมาทันอาจารย์แมวเผยเลขเด็ดนะครับงวดนี้พอดี นะครับเป็นอันว่า ครับขอบคุณในไลน์ครับ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับทางช่อง ยูทูบ
ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับอาจารย์แมวพ่อแมวครับ ครับเพิ่งมาหอดครับพอวันเดียว
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อ
นะครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโชคดี เฮงๆรวยๆนะครับกับเลขเด็ดอาจารย์แมวนะครับที่ ปู่องค์ดำนะครับ แสนสิริจันทรานะครับหรือปู่องค์ดำนาคราชแสนสิริจันทรานะครับ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ โอเคนะครับได้ตัวเลข
เอาเลขทูป
ค่อนข้างชัดเจนอ๋อมีเลขทูบด้วยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวส่องเลขทูปก่อนนะครับ
เลขทูบ
ก่อนจะลงคลิปนะครับ เดี๋ยวขอส่องเลขทูปก่อนเด้อ สี่หกห้าโอ้เลขเลี่ยงตัวนี้ สี่หกห้านะครับสี่หกห้านะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมเด้อที่เขามาเบิ่งกันนะครับ ทางช่อง คนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาอธิษฐานก่อนนะครับอธิษฐานเดี๋ยวกับปู่องค์ดำเนาะ ขอให้ปู่องค์ดำนะครับ ที่ผมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ความเจริญตลอดไป
เลขทูปนะครับผม
โอเค นะครับ คิดว่าจะมาเนี่ยไม่ทันนะครับ วันนี้ก็มาทันพอดีนะครับ กับอาจารย์แมวนะครับ ที่ศาลปู่องค์ดำสิริจันทรานาคราชนะครับ ที่บ้านช่างจรวดนะครับ ก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ งวดหนึ่งมิถุนาหกเจ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ